สบายดีพี่น้อง จักโมงแล้ววะตอนนี้
จะได้โมงก็อย่าเด้อหาก็ขึ้นเพาะ
เจ๊ดำ มื้อวันศีลก็บ่แม่น <laughs> เงี่ยงโคมลงมาพี่น้องเอ้ยเฮาน่ะอาบน้ำสิเข้านอนแล้วเมื่อย <laughs> หิว
โยของว่าอันสังฆทานเพล
หิวบักโม หิวหน้าบักโมน่ะจนแอวก็ลั่นแขนก็จนปวดเบิด
สบายดีพี่น้องบัดเมื่อแม่แกน้อยเพราะว่า แม่มือน่ะใส่บาตรได้ ใส่บาตรก็สิถวายตอนเช้าเลยแต่ว่า
หิวไปหิวกระทั่งค่ายแต่ดีแท็กกับหมูมาหดซอยมาเนี่ย สามมื้อหดเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่หลายคน ป้านั้นยังป้าห้องแนวทั้งหนึ่งได้แต่สามสี่ขุมตอนนั้นทั้งใหญ่ๆนะพี่น้อง ทั้งสีน่ะ ทั้งสีท่าเฮือนน่ะ สบายดียามค่ำๆพี่น้องใกล้สิสองทุ่มแล้วล่ะ สองทุ่มแล้วฮัม อืมสองทุ่มแล้ว กระปุ่นก็ เตรียมแหละพี่น้องนำกระป๋อกระปุ่นก็อุ่นจะดำมาลงมาซอยเนื้อไว้ ดาดเฮ็ดผ้าขาวมื้ออื่นพี่น้องยามบ่ทันเนาะ เฮ้ย ข้า ข้ากูลุกซวยนอนห้องนอนหนักนอนจมเลยเนาะหิวน้ำหดโง่มึงหนึ่งมึงถือติบข้าวลงมาเผื่อกูเลยเด้อ <laughs> มึงใส่บาตร <laughs> คันมันอันนั้นแล้วมันนอนจมนั่นนี่นะ เส้นกระปวดนี่นะ บ่ได้กินเนื้อกินหยังกระปวดตั้งแต่พี่ๆขมอมไปลงมางอนนี่ เขาเอิ้นหยังความดันนั่นแหละ <coughs> เนื้อก็มีเครื่องในครบพี่น้องแล้วก็ เฮ้ยมึงเอาเพียมาอุไว้เลยเด้อ
พี่ยังอูพอแห้งเลย
มื้ออื่นจังอุ่นเอาบ่
อูปรุงเรียบร้อยเลย
มื้ออื่นจังอุ่นบ่
มื้ออื่นก็มีแต่เอาอัน ลงล้วนกันกับซีนและกระดาษเท่านั้น
อืม คันสิมาเพียไว้อันผัดสิเหม็นโพดเหม็นโพนโพด
อืม
สาธุบุญนำคุณพี่หลายๆเด้อ
เอากระปุกตัวยาวนะเด้อมันจะบ่อันนะ ตัวกุด
ข้าวปุ้นนี่เฮาสิหิวใส่หม้อเมื่อเฮาสิเอาเมื่อหลายเติบเด้อเฮ้ย
อืม
เพื่อให้ บ่ได้ว่าจะใส่ผ้าขาวได้ อืม ก็ใส่ผ้าขาวแล้วก็เหลือก็ให้ ชาวบ้านได้กินได้อยู่แต่ว่า ก็สิลงสาบานหลายตัวเนาะเฮ้ยเนาะ
หายแล้ว
เพราะว่าเฮาก็จงไว้เกือบเกือบเต็มหม้อน้อยบ่น้อยนะห้ามพี่น้องแล้วก็ข้าวปุ้นก็ห้าโลหั้นเด้ ย่างตั้งจนเทินอยู่ ก็เหลืออีกน้อยหนึ่งพี่น้อง แมงดำมาตอนแลงน่ะก็ เพิ่นก็กินแหน่เพิ่นก็ห่อเอาแหน่บ่เพราะว่าเฮาลงหดหมักโมเจ๊ดำเพิ่นอยู่เฮือน
ในห่อสองจับ
ลูกเพิ่นมาจากคน
มาคนเดียว
อืมกับเพิ่นมากับหมู่เพิ่นผู้หนึ่ง
หมู่กับหลาน
หดหมักโมแล้วว่ะบอกเจ๊ดำคันแม่บักดำมายาม ค่ำไปหามันกินเด้อว่ะสิลงหดหัวหดสวนก่อน สิมานั่งถามันอยู่นี่ว่ะบ่ได้
ของมาก็มา
<laughs> ผัดมื้อเช้านี่โทรไปสองเทื่อ
มาก็มาขำกระโดดเนาะ
อืมนางว่านางไปเอาพื้น โทรไปสองเทื่อเช้านี่ ลูกชายเพิ่นบ่เชื่อว่าบุญว่าบักดำมึงบอกแม่มึงเอาปลาแดกมาโลดมึงสิเว้าหยังหลายเทื่อแท้
ของแม่ของว่าวันเสาร์วันเสาร์นี่เนาะ
ไผก็เข้าใจว่าวันเสาร์ก็เลยโทรไปสองเทื่อยังบ่เชื่ออีกอยู่เวลาบักดำโทรมาหาอั่นแม่ไก่ทองอีกอีกรอบที่สามผักก็ยังสดๆเด้อก็สิเอาผักเมื่อใส่ผ้าขาวนำนี่พี่น้องผักนี่โอ้กูแนมไปกูสยองตู้เย็นกูว่ะย้านไผลุกผากๆมะฮุ่งก็บ่สุกเนาะเฮ้ย
จุก
ปาดใส่ถ้วยหั้นเด้
จุก
ตัวนั้นได้อยากปาดใส่ถ้วย
ไหนรู้ใช่ไหม
ปาดใส่ถ้วยมาจิ้มแขวจิ้มกินเอาก็แซ่บปีกับพ่อไก่ทองเอามานำหลังกินข้าวปุ้นจนสิเบิดอันนั้นกะหล่ำอันน่ะกะหล่ำเขาไปขออันนั้นพี่นางบ้านนาโมงหลายเติบบ่สองถ้วยบ่
อืม
ปาที่ครึ่งหม้อหนึ่งพี่น้องพาเป็นตาแสบเลยเนาะ
ไปไง อืม
อืมถือใจยายมั่งอุ้ยตอนนะนะตาย
ตอนที่
มึงเก็บขึ้นมาเด้อผักห่อนะ
ตอนอัน
ยินเยอะผักอีเลิศ
ตอนติดคอตอน
เก็บผักอีเลิศขึ้นมาใส่ผ้าขาวห่อนี่แหละคุยแก้วพี่อ่ะน่ะมึงอยากมึงกินไหมข้าวปุ้นกูตักออกอยู่
กินพูดเครื่องจับแต่พูดเลย
อันกูก็ทอดอันนั้นให้เขา
ขนม
อีร้อยมันอยากเนี่ยมองไว้สิ้นหลอดท่านผู้ชมนี่หุ่นอยากแห้งเลยได้ตากแดดเดียวก็ยังว่าเนื้อแดดเดียวก็ยังว่าอันนี้เจ้าตัวเห็ดอันนะเห็ดใส่ตอกเพราะว่ามันเหลือเด้พี่อันหนึ่งพี่น้องโหต้องห่ออยู่กลางเทียงเนาะเพราะว่าเย็นแมว
ถามนางว่ามึงเอายังมากินเอาตัวด่านอะไรนางวะ
นี่ ที่หลอดสองต่อกูทอดให้อีร้อยนะกะกับอันยังเกาะขี่แคทขันมาเกาะค่ะเฮ้ยเดือนในหนึ่งมันบอกให้พ่อแท็กไปเอาตีนนะเด้มากินว่ะบอบอสัน ตกลงสิเฮ็ดบ่สิซื้อกะหล่ำให้มื้ออื่น ซอยแล้วก็คั่นใส่กันแล้วแหละ
แหม
เฮ็ดคือเฮ็ดหน่อไม้ส้มหั้นแหละแต่ว่าเขาต้องใส่ผักบั่วนำเนาะเฮ้ยมันจั่งสิเป็น คันบ่มีผักบั่วบัดนี้ คันบ่ไปหลิเอาขี้ตาโอ้บ่ได้บ่ได้เฮ้ย หาก็ใส่ขี้หมูใหม่ๆปู้กินบ่ได้กินบ่ได้ ผักบั่วเราก็ใส่ขี้หมูใหม่ๆ สอบหนึ่งเต็มๆใส่ผักบั่วหอมป้อม แล้วก็มักเล่นมะเขือใส่ผักบุ้งเบิดพอดี เฮ็ดได้ได้น่ะ เอาใส่ถุงยางอีกบ่
แต่ทุกอย่างก็เข้าตู้ไว้ไว้
สองทุ่มนะพอดีสองทุ่มกว่าแล้วเผื่อลงคลิปสามทุ่มพู้นแหละ มันสิมีสัญญาณลง พ่อเพิ่นก็ไปอันนั้นแหละ จักสิเมื่อยามข้าวนำเขาหรือสิไปงานศพยาพ่อ โอ้ย จักแม่นซาด ยาพ่อก็พอสิอดให้บุญนำมงแล้วก่อนก็บ่ <laughs>
โอ้ยคันอดได้บ่ก็สิอดเลยแล้ว ว่า
เพิ่นน่ะโซมาแต่เหิงแล้ว แล้วก็อั่น <coughs> ผู้มันฆ่าเมียตายก็ยังว่าเขาสิเอาลงมื้ออื่นเนาะเจ๊ต่วนอ้าวอีต่วนก็สิไปพู้นใดนี่เนาะ มื้ออื่นนี่นะ อ๋อ มันแฮ่งก็อยากไปแต่มื้อนี้มันเห็นบ่มันใส่ส้งยีนมานะ <laughs> เขาบ่ได้เอาลงแล้วมันก็บ่ไป <laughs> ล่าสุดงัวนางบ่เห็นพี่น้อง อืม สบายดีท่านผู้ชม นี่คือหน้าสดๆพี่น้อง อาบน้ำมาแล้วก็ ใส่ตั้งแต่อันอิหยังก็ อิหยัง อ่ากิมจิ กูก็ว่าฮ้องว่าอีร้อยไปเมื่อส่งป้าดำแต่งเอาแนวกินกับติบข้าว เฮิงแหล้วบ่เห็นลูกมา
ไปส่งงูไปส่งงัว
เออก็นึกว่าเมื่อฮอดนางฮอดค่ำแหละอีร้อยยังบ่มาโทรนำไอ้วันบ่ได้เห็นเด้อว่าซั่น ข้อยก็ฮอดเรือนแล้วเอื้อยเจ้าอยู่ในไสว่าซั่น
เอามาส่งเทือนพู
แล ตอนอีร้อยมันพามันขึ้นไปน่ะไปหางัวแม่นบ่
อืม
อืมไปฮอดไสแล้วไปกับหลานบ่
อืม
ไปผู้เดียว
ไปก่อนกู
อืม
กูเอานางปลาไก่พอดีพอมันละเมื่อกูก็ไปน้ำลัง
จนกลับลงมาแต่งัวแล้วอ้ายจั่งเมือส่งมัน บ่ได้ให้อีร้อยเมือมันมืด มาผู้เดียวจั่งใด แล้วยังบ่เห็นติเดียวนี้น่ะ ฮะ
งัวเถิกน่ะยังบ่มา
งัวเถิกที่นางอยากขายแล้วยังบ่มาพี่น้องมื้ออื่นว่า ซุเพิ่นสิมาหาแต่เช้าไปจกมาให้กูอันนั้นน่ะ เพี้ยน่ะจกมาไว้ตู้เย็นเผื่อมันสิแข็ง ยังบ่มาว่าซั่นโอ้ยจ้าสิขายบัดเสียซัมบ่ตวน
เมื่อก็สิไปอันหลักไปอันหลักไปบ่หูน้ำเจ้าหลาอยู่เฮือนทึง
พูนพี่น้องเอ้ย
อู
อัน้
จักว่าแนวได้อีเฮ้ย
จักสิไปเป็น สิไปถอนขนมันงอกพอบ้านซะดอกว่าเอาหลายเรื่องเนาะเฮ้ย
สังฆทานเพน
เออแต่เออก็ว่านั่นแหละสังฆทานเพลนั่นแหละยังว่า แล้วแหละมาใส่บาตรยามเช้า
จะบายยามเช้ามันก็ถวายยามเช้าแล้วว่า
อืม
มันแข็งปิกหรือได้นี่
น่ะเห็นบ่ อืม มันสิเช้าแข็งแต่นี่น่ะ
เช้า
เอาข้าวตู้เย็นบ่หรือเอาไว้อยู่นอก
ว่าอยู่เนาะมันก็สิบูดบ่เฮ้ย
ไว้อยู่นอกมาก็จะบ่กินซะดิ
มันก็ตู้เย็นเลยลูกเพื่อความมั่นใจ
อืมข้าวตู้เย็นมันสิอ่อนติเฮ้ย
เอาออกมามื้ออื่นก็อุ่น
เบิ่งพี่น้อง แข็งโป๊กเลย สองปุ๊กบ่
อืม
ปุ๊กหนึ่งปุ๊กแบบใดนะ
กุ้งผ้าสีแดงได้มันอยากอัน
อืมๆเออกูจะเมียนดอก
ตัวก้นมัน
พี่น้องเขาก็สิเข้านอนแหละ
ทางก้นมัน
สิถอดไพ่เสียบไพ่หัวเทียงก็มืดตื้อๆพี่น้อง บักไก่รับแล้วบ่
จักคือจะหมอย
งัวเจตอนงัวเจตวนก็บ่มาติดสาวเรื่องของเรื่อง มันติดผู้สาวพี่น้อง ว่าถึกที่นางเจ้าอยากขายนั่นแหละ เอิ้นได้สิให้ข่าวกันเห็นบ่เห็นกับพี่น้องเอ้ย นางว่าคันเห็นแล้วสิผูกไว้ว่าซั่น